โอ้โหพี่น้องตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะไม้ผลก็มีมาขายนะฮะไม้ผลไม้ดอกไม้ใบนะสวยๆเนี่ยฮะมีเหมือนกันนะฮะนี่ฮะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาขายอะไรกันบ้างดู นะมีหลากหลายเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเนี่ย ลูกค้าก็กำลังสนใจนะเนี่ย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้น้าเล็กมาเดินตลาดนัดนะเห็นร้านนี้เพิ่งมาวันแรกเลยนะเพิ่งเห็นไม้ผลเนี่ยนะแต่ก่อนก็จะมีแต่ไม้ประดับอย่างเดียวนะ อ่ะ สวัสดีครับ อ่ามาจากไหนครับเนี่ย
มาจากบางเสร่ค่ะ
บางสะเร อ่าอยู่ใกล้ๆนี้เองนะวันนี้มีไม้ผลมาวางตลาดนัดนะก็ถือว่า ไม่ค่อยเห็นกันนะอ่านี่อันนี้คือต้นอะไรเนี่ย
นี่จะเป็นต้นเลมอนค่ะมะนาวเลมอน
มะนาวเลมอนเออนี่ฮะนี่ติดลูกแล้วฮะนี่เห็นไหมลูกใหญ่นะอ่า ต้นละเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบอ่าใครสนใจก็ลองแวะมาดูโอ้นี่นี่มีไม้อันนี้ด่างๆด้วยอันนี้อะไร
เลมอนเหมือนกันค่ะเป็นเลมอนด่างเลมอนใบด่าง
อ่าเลมอน มีผลไหมอย่างเงี้ย
นี่ค่ะ
อ๋อ
เหมือนเลมอนเลย
ราคาเท่าไหร่
สองร้อยค่ะ
สองร้อยนะเลมอนธรรมดาร้อยห้าสิบนะตัวนี้เนี่ย สองร้อยก็สูงประมาณสักเม็ดหนึ่งนะเนี่ยมีผลแล้วนะฮะ อันนี้มะนาวใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นมะนาวทูนเก้าไร้เมล็ด
เออมันทูนเก้าไร้เมล็ดนะเท่าไหร่
หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทอ่าตัวนั้นก็ส้มเขียวหวานก็มี อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะตะลิงปิงก็หกสิบบาทนะเนี่ยก็ต้นสูงเป็นเม็ดแล้วฮะนะ เลี้ยงไว้สัก ไม่กี่เดือนหรอกเดี๋ยวก็ได้ผลแน่นอนนะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นมะกรูดก็มีนะใช้งานได้แล้วเนี่ยนะเท่าไหร่เนี่ยต้นเนี้ย
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาท อ้าว ตัวนี้มีผลแล้วนะ
อันนี้จะเป็นลูกฉิงไทยค่ะมะเดื่อไทย
อ่าลูกลูกลูกกิ่งไทยใช่ไหม อ่าอันนี้กินได้เนาะอืมเนี่ยกินจิ้มน้ำพริกอ่าพวกนี้อร่อยนะรสฝาดฝาดนะ เนี่ยตัวนี้เป็นมะเดื่อมะเดื่อฝรั่งอันนี้ลูกกิ่งเท่าไหร่
ลูกฉิงแปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทอืมก็เนี่ยกิ่งใหญ่นะก็ได้ผลแล้วนะ มะเดื่อฝรั่งเท่าไหร่
พริกสองร้อยค่ะ
ฟิกสองร้อยบาทนะนี่นี่ใช่ไหมต้นนี้ใช่ไหมที่มีลูกอ่ะ
ใช่ค่ะมีลูกแล้วค่ะใช่ค่ะ
อ๋อนี่แหละมะเดื่อฝรั่งสองร้อยบาท นะ โอ้ก็มีหลากหลายเหมือนกันอันนี้มะนาวชมพูมะนาวชมพูเป็นยังไง
เนื้อชมพูค่ะ
เนื้อชมพู
ใช่ค่ะ
โอ้ ขายยังไงเนี่ย
ต้นละหนึ่งร้อยค่ะ
ต้นละหนึ่งร้อยบาทอืมใครอยาก ดูมะนาวที่มันแปลกๆแล้วเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวค่ะเหมือนมะนาว
เปรี้ยวเหมือนกัน
แต่ก็จะได้ความแบบเนื้อชมพูสวย
อืมเนื้อชมพูถือว่าแปลกนะมีสีสันเหมือนกันเอาใครลองดูตัวนี้คือ
ๆเป็นมะนาวไข่ปลาค่ะ
มะนาวไข่ปลาทำไมลูกมันเล็กเหรอ
มันจะเป็นมะนาวนิ้วมือแล้วข้างในจะเป็นเมล็ดไข่ปลาเล็กๆใช่
เหรอ ราคา
สองร้อยค่ะ
สองร้อยนะอืม
มะนาวไข่ปลาคาเวียร์
อืม มะม่วงหาวมะนาวโหก็มีลูกแล้วเท่าไหร่นะ
อันนั้นร้อยร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาทนะสูงประมาณเม็ดนะก็ลง เอ่อลงดินก็ได้ผลเลยนะนี่ส้มจี๊ดเนี่ยไม้มงคลหรือว่าใครที่มีร้านค้าร้านขายหรือว่าปลูกหน้าบ้านเนี่ยดีมากเลยส้มจี๊ดนะมีลูกแล้วนะลูกเนี่ย พอลูกสุกเป็นสีทองนี่ก็โอ้โหเป็นไม้มงคลหน้าบ้านดีมากๆนะ ราคาเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาทนะก็ อันนี้ก็ฝรั่ง
ใช่ฝรั่งกิมจูค่ะ
กิมจูก็หนึ่งร้อยบาท
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทอ๋อ
อันนี้จะเป็นเสาวรสค่ะ
เสาวรสเท่าไหร่
เสาวรสสีม่วงสี่สิบบาท
สี่สิบบาทนะนี่เป็น ใคร ชอบกินเสาวรสเนี่ยอร่อยฮะรสชาติเปรี้ยวๆนะใส่น้ำปลากินอร่อยใส่เกลือนะใส่เกลือกินอร่อย อันนี้ มอนนะ ดำตุรกีอ้าว
ดำออสตุรกี
เนาะอ้อยนะดำออสตุรกีอ้าว
หมอนลูกใหญ่
อ่าหม่อนลูกใหญ่ก็ขายเท่าไหร่
ร้อยร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาท นี่นะก็มีไม้ประดับด้วยนะ ชบา ดอก ซ้อนใช่ไหมนะใหญ่
ใช่ค่ะดอกใหญ่ซ้อนใหญ่
ซ้อนใหญ่ราคาเท่าไหร่
หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาท นะก็ไม้ประดับทั่วไปแล้วก็นี่นี่นี่ไอ้ เนี่ย
นี่ผีเสื้อราตรี
ผีเสื้อราตรีหรือว่าปีกผีเสื้อเท่าไหร่
สองร้อยค่ะ
สองร้อยกระถางละสองร้อยนะ นี่ ต้น ใบเงินใบทองใบนาคเท่าไหร่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทอ่าแล้วนี่มากล้วยไม้ดิน
ใช่
อืมดอกสวยๆเนี่ย เท่าไหร่เอ่ย
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบนะนี่เอาไปปลูกรับรองออกดอกแน่นอนนะ อ่ะนี่ฮะก็ ใครสนใจก็ลองมาดูนะตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทุกวันจันทร์ฮะใครอยากจะได้ไม้ผลไปปลูกที่บ้านเนี่ยก็มาได้เลยอ่ะ
ค่ะอังคาร
ฮะเออ
ทุกวันอังคาร
ทุกวันอังคาร <laughs> ทุกวันอังคารมาวันอังคารวันเดียวนะแหม
วันจันทร์เฮเลย
เอาไว้ อ่าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ